สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมปอนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin กันอีกเช่นเคย ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาทำไกด์หรือว่าแนวทางการเล่น Royal Guard ในอ่าเรียกว่าการฟาร์มนะฮะ ว่าเราควรจะใช้ skill ยังไงที่จะทำให้ตัวละครของเรานะครับ ฟาร์มเก็บ EXP หรือว่าฟาร์ม Grass Blessing อะไรแบบนี้ให้ไวที่สุดเนาะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับกุ๊กไก่การค้านะฮะบริการเติมไวเติมถูกนะครับแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับร้านเติมเกมร้านนี้นะฮะแล้วก็ขอฝากแฟนเพจของน้องชายผมด้วยนะครับ JAIDAIGGEZ นะครับเป็นแฟนเพจสำหรับบริการรับฝากขาย ไอ ดี เกมนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ได้สามารถติดต่อผ่านทางแฟนเพจไปได้เลยนะครับตอนนี้ก็มีเอ่อเรียกว่ามี ไอ ดี เกมของ RO วางขายอยู่หลาย ไอ ดี อยู่นะครับสามารถไปดูทางที่แฟนเพจใต้ description ด้านล่างได้เลยโอเคครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปของเรากันเลยโอเคครับก็เหมือนเดิมนะฮะจุดแรกที่ผมจะพาไปดูเนาะวิธีการฟาร์มเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเอ่อตอนนี้เดี๋ยวบอกเบื้องต้นก่อนละกันมาดูที่ status กับ skill นะครับพามาดู skill ก่อนต้องบอกเพื่อนๆทุกคนก่อนว่า skill หลักๆของการฟาร์มเนี่ยทุกอย่างในนี้นะผมบอกเลยนะไม่มีไม่มีอะไรจำเป็นเลยนะครับมีจำเป็นอยู่แค่สอง skill นะฮะก็คือตัว Spell Quick อ่าอัพให้เต็มแล้วก็ตัว Whirling Smite นะครับก็คือการปาโล่นั่นเองนะฮะเราอัพ skill สอง skill นี้ให้มันเต็มแค่นั้นเองส่วนที่เหลือก็อัพอะไรก็ได้ครับอัพให้มันเต็มอืมจบเลยอัพง่ายมากๆนะฮะแล้วก็อัพขี่เป็ดเวลาเราอ่าเวลาเราวิ่งมันจะได้วิ่งเร็วขึ้นเออก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตัว status เนี่ยก็จะเน้นไปในทางของ AGI Strength นะครับที่เหลือก็ลงอะไรก็ได้นะฮะอ่าถ้าเกิดว่าทุกคนคิดว่า เราไม่สามารถที่จะปิดมอนได้ไวอ่าหรือว่าปิดมอนได้เร็วไม่พอก็เอา VIT ออกนะครับแล้วก็ไปลง luck ให้เต็มก็ได้นะฮะถ้าเกิดกรณีที่ damage ไม่ถึงอ่าก็จะ feel เป็น feel ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ จุดสำคัญสำคัญสำหรับการฟาร์มนะครับ เราต้องมี เฟือง อันเดียวเลยนะที่จำเป็นจำเป็นนะครับคือตัว bouncing booster device นะครับเพราะว่าเวลาเราใช้ตัว มันชื่ออะไรนะอีกทีดิลืม อ่า Whirling Smite นะครับมันก็คือตัวเดียวกับ อ่า Spinning Shield นั่นแหละเออก็คือขณะที่เราทำการใช้ skill ตัวนี้นะครับโล่เนี่ยสามารถเด้งไปมาได้หลายครั้งนะฮะแล้วก็แต่ละครั้งจะทำให้ damage ครั้งถัดไปเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น feel ประมาณนี้ส่วนเฟืองอื่นๆอะไรก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรา damage เพียงพอแล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องมีเฟืองอื่นเลยเราใส่แค่ตัวเนี้ยตัวเดียวก็สามารถเอาไว้ใช้ฟาร์มได้เลยนะฮะอ่าแล้วก็ของสวมใส่แน่นอนครับอีกเล็กน้อย อ่ะตัวนี้ก็ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ครับ อืม ใช้เป็นอันนี้ก็ได้ เออ จริงๆ อันเนี้ยไม่จำเป็นเลยที่จะต้องไปดูมันนะฮะ สามารถเอาตัวไหนมาหยิบใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่าหลักๆคือตัวของโล่ครับ เราจะใช้เป็นตัว cross อ่า เพราะว่ามันจะทำให้ damage นะครับของตัวโล่เนี่ยเยอะขึ้น ก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จุดสำคัญอีกเรื่องหนึ่งของการฟาร์มนะครับ เราจะเน้นลดไปในทางของ global cooldown อ่า เราจะใช้เป็น set sprint ในการฟาร์ม อ่า แล้วก็ประดับแน่นอนครับว่าจะต้องใช้เป็นตัวเอ่อ Devourer of Soul เพื่อเพิ่มระยะในการโจมตีนะฮะ เวลาเราปาโล่เนี่ยมันจะปาได้ไกลขึ้น แค่นั้นเลย จบง่ายมากๆ ส่วนกาชาก็เน้นดามง damage ไป อ่า แล้วก็อันนี้ผมใช้แยกนะฮะ เหตุผลที่ไม่ใส่ในหน้าวา เพราะว่า สาม ชิ้นที่อยู่ในหน้าวาเนี่ย ผมใช้ทั้งหมดเลยนะฮะ ก็เลยขี้เกียจเอามันมาใช้รวมกัน เออ ก็เอาหน้าตัวเนี้ยมาใช้เพื่อที่จะให้มันประหยัดในเรื่องของการฟื้นฟู เอช พี รวมถึง เอส พี ด้วยนะฮะ เพราะว่าผมใช้ combo กับตัว Sigil นี่ เพราะว่า Sigil เนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด สอง อย่างก็คือเป็น Choice of Fate Choice of Fate ที่ขั้นตันอ่าทั้งสีม่วงทั้งสีทอง เพราะว่าเวลา Choice อ่าเวลาเราใช้ Choice of Fate นะครับ Global Cooldown เนี่ยมันจะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสีทองนะ สีม่วงก็จะ แปดเปอร์เซ็นต์ อ่าก็จะเป็น feel ประมาณนี้ทำให้เราสามารถปาโล่ได้ไวขึ้น Global Cooldown ลดลงก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะฮะ อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดหลักๆสำหรับการใช้งานนะฮะก็คือในเรื่องของ Enchant Enchant ส่วนที่เหลือทั้งหมดเน้น Burst Damage ครับ อ่า ส่วนตัวนี้จะเป็น Variable Casting กับตัว Fix Cast นะครับ ที่เป็นประดับกับตัวอาวุธ อ่า แต่ว่าอันเนี้ย เอ่อ ยังหาไม่ได้ เออ ยังหาไม่ได้นะครับ ก็เลยใช้มั่วๆซั่วๆไปก่อน อ่า ถ้า damage ถึงนะ ก็ใช้แบบนี้ได้เลยนะฮะ เพื่อทำให้เราแบบว่าสามารถปาโล่ได้ไวที่สุด อ่า ทีนี้เดี๋ยวพาทุกคนไปดูว่าเวลาเราฟาร์ม ฟาร์มยังไง นี่เลย จุดฟาร์มนะครับ บอกก่อนนะทุกคน เวลาเราจะฟาร์มนะฮะ อาจจะต้องหาตำแหน่งนะฮะ แล้วก็หาจุดที่มอนเนี่ยยืน อ่า ใกล้กันนิดนึง อ่า ถ้าอย่างว่ามอนยืนห่างกันแบบนี้ เนี่ย อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ามอนยืนห่างกันจนเกินไปอ่ะ มันจะไม่สามารถปาชิ่งได้นะ อ่ะ อย่างเงี้ยดูนะ อย่างงี้น่าจะแบบปุ๊บ เนี่ยเห็นไหม ระหว่าง เอ่อ สามตัวเนี้ยโดน แต่ว่าตัวข้างบนอ่ะมันไม่โดน เห็นปะ อันนี้คือไกลไปนิดนึง ดังนั้นเวลาเราจะหาจุดฟาร์มนะครับ ต้องหาจุดที่มันเป็นมอนที่กระจุกกันนิดนึง เช่นแบบนี้ครับ แบบนี้เลย เห็นไหม ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ส่วนใหญ่ผมจะฟาร์มตรงนี้ครับ เพราะว่าตัว Sea Otter เนี่ยมันให้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะ นี่ แล้วเราก็ปาไปเลย ยากตรงไหน เอาปากกามาวง เนี่ยง่ายมากๆครับ วิธีการฟาร์มนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปไกด์สั้นๆนะครับ แล้วก็เป็นแนวทาง แล้วก็เทค เอ่อ เรียกว่าเป็นแนวทาง แล้วก็เป็นไกด์คร่าวๆสำหรับสายฟาร์มเท่านั้นเอง เนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ปล่อยยืนตีเอ๋อๆโง่ๆอย่างนี้ไปเลยเนี่ย เออ แล้วก็เวลาเซตนะครับ พยายามให้มอนมันเกิดกันทั้งหมดก่อนเนาะ แล้วเวลาเรากดตีอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะตีตัวที่อยู่ใกล้กับเรามากที่สุดนะฮะ นี่ปลา ปลา วนอยู่แค่นี้เลยครับ นี่คือ สกิลสำหรับสายฟาร์ม เป็นไง คลิปสั้นมาก คลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะก็เอามาแชร์ให้ฟังเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าหากว่าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยนะฮะ ยังไงก็วันนี้ก็บอกลาเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า